เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ชัยนาทบอกห่วงประชาชนขอระมัดระวังโควิดเน้นย้ำมาตรการ DMHTT พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าวันนี้ได้มาเยี่ยมชาวชัยนาทซึ่งนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีและรัฐบาลนั้นมีความห่วงใยทั้งจังหวัดชัยนาทและพื้นที่ใกล้เคียงที่มีผลกระทบร่วมกันจากสถานการณ์น้ำวันนี้ตนได้รับฟังคำชี้แจงจากสทนช.ซึ่งเป็นผู้บริหารน้ำภาพรวมของทั้งประเทศรับฟังคำชี้แจงจากผู้ว่าราชการจังหวัดและบรรดาสสในพื้นที่ย้ำว่ารัฐบาลมีความห่วงใยค่ะเพราะทุกคนคือตัวแทนของประชาชนทั้งสิ้นตนไม่มีการแบ่งแยกเพราะเป็นรัฐบาลที่ต้องบริหารทั้งประเทศต้องดูแลคนทั้งประเทศอยู่แล้วทั้งนี้มีความพอใจในทางฝ่ายการบริหารนะคะที่ได้ชี้แจงตนทั้งหมดโดยนายกรัฐมนตรีฝากความห่วงใยไปยังประชาชนทุกคนแม้ว่าวันนี้จะไม่มีโอกาสพบกันอย่างใกล้ชิดเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า สิ่งที่ต้องระมัดระวังที่สุดตอนนี้ก็คือโควิดค่ะต้องเน้นย้ำมาตรการ DMHTT สวมหน้ากากอนามัย ส่วนแผนเผชิญเหตุในการบริหารจัดการน้ำในครั้งนี้นายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าได้มีการเตรียมการในช่วงหน้าฝนและเผื่อหน้าแล้งไปแล้วด้วยโดยในช่วงท้ายนะคะนายกรัฐมนตรียังระบุอีกว่าสิ่งที่พูดวันนี้ก็คือเรื่องของการเกษตรต้องมีการปรับพื้นที่ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดทุกคนต้องปรับตัวเองด้วยรัฐบาลพยายามคิดใหม่ทำใหม่ต้องกล้าคิดกล้าทำกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงถึงจะพลิกโฉมประเทศได้พร้อมกับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนขอให้สู้ๆอย่างไรก็ตามระหว่างที่นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์อยู่นั้นได้มีอาการจามออกมาเป็นระยะค่ะโดยนายกรัฐมนตรีระบุว่าไม่ได้ป่วยเป็นอะไรนะคะได้มีการตรวจโรคแล้วตนแพ้อากาศเพราะที่นี่อากาศชื้นค่ะ ต่อกันที่โฆษกรัฐบาลชี้ฝ่ายค้านเตรียมยื่นปปช.หลังจบศึกซักฟอกเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญมั่นใจตอบทุกข้อกล่าวหาในสภาชัดเจนทุกเรื่องนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่พรรคร่วมฝ่ายค้านจะยื่นปปช.แปดเรื่องโดยเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโควิดหกเรื่องเรื่องการระบายสต็อกยางพาราหนึ่งเรื่องและเรื่องดาวเทียมของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี เอส หนึ่งเรื่องรวมทั้งยื่นกรรมาธิการปปช.อีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับการแจกเงินห้าล้านบาท ซึ่งคนที่จะถูกยื่นนะคะประกอบด้วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี อี เอส โดยนายธนกรระบุค่ะว่าการยื่นปปช.เป็นสิทธิที่พรรคร่วมฝ่ายค้านสามารถดำเนินการได้ตามรัฐธรรมนูญหลังเสร็จสิ้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลยืนยันว่ารัฐบาลพร้อมชี้แจงทุกเรื่องและมั่นใจว่าในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมานั้นนะคะรัฐบาลโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีได้ตอบชัดเจนไปแล้วทั้งเรื่องการจัดซื้อวัคซีนซิโนแวคหรือแม้แต่ข้อกล่าวหาเรื่องการแจกเงินในสภาค่ะ หากพรรคร่วมฝ่ายค้านมีพยานหลักฐานครบถ้วนตามที่กล่าวอ้างก็สามารถดำเนินการได้ตามอำนาจหน้าที่ที่รัฐธรรมนูญระบุไว้แต่ไม่อยากให้การยื่นครั้งนี้เป็นการยื่นเพราะต้องการเรียกคะแนนนิยมหรือเพราะโกรธแค้นที่ล้มรัฐบาลไม่ได้ในสภาเพราะถ้าเป็นแบบนั้นประชาชนจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยค่ะยืนยันนะคะว่ารัฐบาลไม่มีความกังวลใดๆยังคงเดินหน้ามุ่งทำงานให้กับประชาชนเพียงอย่างเดียวโดยไม่สนว่าฝ่ายไหนจะเล่นเกมการเมืองเพราะวันนี้ประชาชนยังต้องการให้นายกรัฐมนตรีช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆให้อยู่ค่ะ ปิดท้ายกันที่ตำรวจนะคะเตรียมออกหมายเรียกสามรายหลังพบเส้นทางธุรกรรมการเงินนะคะเป็นผู้โอนเงินให้กับเด็กอายุสิบเจ็ดปีที่ก่อเหตุชิงทองกลางห้างนนทบุรีค่ะ พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเปิดเผยถึงการตรวจสอบการลงทุนทางการเงินของเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีผู้ต้องหาชิงทองกลางห้างสรรพสินค้าที่จังหวัดนนทบุรีค่ะว่าผลการตรวจสอบขณะนี้ทราบตัวบุคคลต้องสงสัยก่อเหตุฉ้อโกงเงินของเยาวชนหญิงคนดังกล่าวแล้วโดยพบว่าอยู่ในพื้นที่ภาคกลางหนึ่งคนซึ่งบุคคลนี้เป็นบุคคลที่เฝ้าระวังมีประวัติคดีฉ้อโกงจำนวนมากส่วนอีกสองคนพบอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือและภาคใต้โดยทั้งสามคนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันแต่อยู่ในวงแชร์ที่เกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงเยาวชนหญิงอายุสิบเจ็ดปีค่ะโดยการตรวจสอบเชิงลึกก็พบว่าเด็กเยาวชนหญิงสิบเจ็ดปีนะคะได้นำเงิน ห้าหมื่น บาทไปลงทุนในบ้านแชร์ชื่อว่าสุชาดาซึ่งเปิดวงแชร์ออมเงินผ่านอินสตาแกรมค่ะที่ผ่านมาได้ผลตอบแทนกลับมา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทก่อนที่บ้านแชร์จะปิดตัวหายไปจากนั้นเยาวชนหญิงอายุสิบเจ็ดปีมองหาช่องทางที่จะได้เงินกลับคืนมาจึงไปลงทุนในบ้านแชร์อีกรายค่ะชื่อว่าบ้านออมเงินบายออมสินซึ่งเปิดวงแชร์ในอินสตาแกรมเช่นกันลงทุนไป เจ็ดพัน บาทซึ่งก็โดนโกงไปซ้ำอีกจึงเป็นสาเหตุให้ก่อเหตุชิงทองดังกล่าวพลตำรวจโทกรชัยกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าเรื่องนี้ต้องแบ่งออกเป็นสองส่วนในส่วนที่เยาวชนหญิงอายุ สิบเจ็ด ปีก่อเหตุชิงทองก็เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายต้องว่ากันไปตามกฎหมายโดยมีโทษทางอาญาค่ะแต่ในส่วนของการถูกโกงเงินก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องสืบสวนตรวจสอบและปราบปรามผู้ที่หลอกลวงฉ้อโกงเงินผู้อื่นและเยาวชนหญิง สิบเจ็ด ปีถือเป็นผู้เสียหายที่ถูกโกงเงินและได้ร้องเรียนเข้ามาแล้วเบื้องต้นเรียกมารดาและตัวเยาวชนหญิง สิบเจ็ด ปีเข้ามาสอบปากคำแล้วค่ะ จบการเสนอข่าว สิบแปดนาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น